สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้นะครับมาดูตัวใหม่กันนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นขนาด หนึ่งร้อยห้า แอมป์นะครับ ตัวนี้ข้างในนะครับก็จะมีฟิวส์เบรกเกอร์ บี เอ็ม เอส ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับผมหุ้มด้วยท่อหดนะครับแบตเตอรี่ แล้วก็ แบตอุปกรณ์ทุกอย่างจะมีประกันนะครับผมแบตเตอรี่ สอง ปีอุปกรณ์ ก็มีประกันแล้วทุกอย่างก็จะมีการมีอุปกรณ์รองรับทั้งหมดนะครับ ด้านหน้านะครับพี่ด้านหน้าก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ออกแบบมาครับ ตัวนี้ก็จะมี ยู เอส บี นะครับ เป็น fast charge นะครับ เป็น สี่ ช่อง ก็ช่องแจ็คสำหรับเสียบหลอดไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะมี สอง ช่องนะครับผม แล้วก็ ช่องเหมือนในรถยนต์นะครับ ตัวนี้มี สี่ ช่อง ยู เอส บี มี สี่ ช่อง ชาร์จมือถือได้พร้อมกัน สี่ เครื่องนะครับ แล้วก็ช่องจุดบุหรี่มี สี่ ช่อง แล้วก็ช่องแจ็คมี สอง ช่อง ช่องสำหรับคีบนะครับ แดงดำมี หนึ่ง คู่นะครับผมด้านหลัง ก็ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล่อง hard case นะครับ ขนาด อ่าทรงแบนนะครับผมเจาะด้านบนนะครับ สำหรับคนที่ชอบช่องการใช้งานเยอะๆนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับอ่าไม่มีตัวแปลงไฟด้านในนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเราต้องการชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับ เราอาจจะใช้อินเวอร์เตอร์แบบนี้หรือต่ออินเวอร์เตอร์ด้านนอกนะครับ ตัวนี้รองรับสูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ เป็นแบบ pure sine wave แต่ถ้าเราต้องการชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่กล้องเล็กๆน้อยๆเราสามารถเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับผม เพื่อใช้งานนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับ พอเสียบปุ๊บมันก็จะเป็นปลั๊กสามตาออกมานะครับผมเราก็เปิดสวิตช์ได้เลยนะ อ่าสำหรับเราชาร์จโน้ตบุ๊กอ่าเวลาที่เราไปตั้งแคมป์หรืออะไรเงี้ยเพราะตัวนี้เราไม่ได้บิว อ่าตัวแปลงไฟเข้าไปข้างในนะครับ เพราะตัวนี้พื้นที่ค่อนข้างจะเล็กนะครับ เพราะผมเจาะเจาะเข้าไปข้างในหมดแล้ว แล้วก็ตัวนี้นะครับ เน้นใช้พวกพัดลม สิบสอง โวลต์นะครับผม อ่าเดี๋ยวเปิดกล้องให้ดูนะครับ เวลาที่เราไปเที่ยวนะครับ เราสามารถใช้พัดลม สิบสอง โวลต์ได้เลยนะครับ อ่า พัดลม สิบสอง โวลต์ก็เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ Lazada จะมีขายอยู่ราคาอยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับผม เราสามารถซื้อมาแล้วเราก็เสียบกับกล่อง power box เราได้เลยนะครับ ก็จะเป็นหัวจุดบุหรี่นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะลมแรงนะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้จะเปิดกับกล่องนะครับ จะได้อยู่ประมาณ เก้าสิบ ชั่วโมงนะครับ ต่อเนื่องนะครับผม มี สาม เบอร์นะครับ แล้วก็ตั้งเวลาปิดเปิดได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ถ้าเราไม่ต้องการให้เขาใส่ก็ได้นะครับ อ่ากล่องใบนี้ใช้กับอุปกรณ์ ดี ซี เป็นหลักนะครับ พัดลมอย่างนี้ ตัวหนึ่งก็ห้าร้อยกว่าบาท ทนย้ายง่ายน้ำหนักเบานะครับ ลมแรง หน้าใบขนาด สิบสอง นิ้วนะครับผม ตัวนี้ของผมก็ สามสี่ ปีแล้วครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ หุงข้าวนะครับ ลูกค้าก็จะถามหุงข้าวยังไง ไม่มีปลั๊กสามตา หุงข้าวเราก็ใช้หม้อข้าว ดี ซี นะครับ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ อันนี้ผมก็เสียบ ตัวแปลงไฟ พัดลม หม้อหุงข้าวนะ หม้อหุงข้าว Lazada จะมีขาย Lazada Shopee นะครับ หรือตามร้านอุปกรณ์โซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้ขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับ ก็กินไฟอยู่ ใช้เวลาหุงประมาณ สี่สิบห้า นาที กินไฟอยู่ประมาณ แปด แอมป์ สามารถเสียบได้เลยนะครับ ตัวนี้ช่องเยอะครับผม ใช้งานได้พร้อมกันนะครับ เสียบครับผม อ่า แล้วก็ อ่า หลอดไฟนะครับ เดี๋ยวก็ลูกค้าจะถามว่า ทุกช่องใช้งานได้พร้อมกันไหม ใช้งานได้พร้อมกันครับ เสียบให้ดูครับ อันนี้เสียบอินเวอร์เตอร์ เสียบพัดลม เสียบหม้อหุงข้าว เสียบหลอดไฟครับ เดี๋ยวหยิบหลอดไฟแป๊บครับผม อ่าครับ ตัวนี้นะครับ อ่า หนึ่งชุดนะครับ เราจะมี เราจะมีหลอดไฟให้นะครับ หนึ่งหลอดนะครับ เครื่องชาร์จไฟบ้านหนึ่งตัวนะครับ หลอดไฟเราก็สามารถเสียบได้เลยนะครับ จะเป็นแบบสาย ห้า เมตร แล้วก็มีหลอดนะครับ เสียบเข้าช่องแจ็คได้เลยนะครับ แจ็ค ทุกช่องการใช้งานจะมีจุกยางกันน้ำแล้ว อ่า หนึ่งดวงนะครับ อันนี้อีกหนึ่งดวงนะครับ อันนี้เราแถมให้หนึ่งดวงนะครับ อันนี้เราก็สาธิตให้ว่าทุกช่องการใช้งานสามารถใช้พร้อมกันได้ทั้งหมดนะครับ ครับผม อันนี้คือทุกอย่างเราได้เสียบพร้อมกันทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะมีหม้อหุงข้าว อินเวอร์เตอร์ พัดลม หลอดไฟนะครับ เอาจริงๆแล้วเวลาที่เราไปตั้งแคมป์เราใช้อุปกรณ์ประมาณนี้นะครับ โดยปกติแล้วก็ใช้อุปกรณ์ตามนี้จะอยู่ได้ประมาณ สามสี่ วันนะครับ สำหรับตัวขนาด หนึ่งร้อยห้า แอมป์นะครับ อ่า แล้วก็มือถือเราสามารถเอาสาย ยู เอส บี มาชาร์จได้เลยนะครับ มันเป็น สามจุดศูนย์ fast charge ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ เพราะตัวนี้เราก็เคยขายให้ลูกค้าไปแล้วแหละ แต่เรายังไม่เคยอัดวิดีโอลงนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมถอดทีละอันนะครับ หม้อหุงข้าวเราก็จะใช้แบบ อ่า แบบ ดี ซี นะครับ ตัวนี้ก็หุงได้เลยนะครับ ก็ ทาน สองสาม ท่านนี่ถือว่าสบายนะครับ หม้อใบหนึ่งก็ราคาอยู่ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับผม อันนี้อุ่นแล้วนะครับ ผมถอดออกแล้วนะครับ เวลาหุงข้าวเหมือนบ้านเลยครับ พอเต็มก็สีเขียวเหมือนกันคล้ายๆกันครับ พอหุงข้าวสุกนะครับ แล้วก็พัดลมนะครับผม พัดลมผมเปิดอยู่นะ เวลาที่เราเลิกใช้แล้วก็เอาออกปกติครับ พวกพวกนี้เราเวลาที่เราไปท่องเที่ยวกลางเต็นท์อยู่กลางแจ้งนะครับ มันจะปลอดภัยนะครับ อินเวอร์เตอร์เวลาที่เราเลิกใช้เราก็ดึงออกเฉยๆครับ ปิดสวิตช์ ตัวแบบนี้เวลาชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับ ราคาตลาดอยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งไม่แพงนะครับ สามารถหาซื้อมาใช้ได้นะครับ ชาร์จโน้ตบุ๊ก ชาร์จโน่นชาร์จนี่เล็กๆน้อยๆสำหรับ สองร้อยสิบ โวลต์ แล้วก็ ในอนาคตเกิดถ้ามันพังก็เฟี้ยงทิ้งไม่น่าเสียดายครับ เพราะราคาอยู่ สามร้อย กว่าบาทครับผม ก็ถ้าลูกค้าที่มีอินเวอร์เตอร์อยู่แล้วขนาดใหญ่ๆก็สามารถมาต่อด้านนี้ได้เลย เป็นปากคีบแดงดำอยู่แล้ว เหมือนขั้วแบตเตอรี่นะครับ พัดลมแบบคีบก็มาคีบด้านนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ช่องเยอะนะครับ ใช้งานพร้อมกันได้ทั้งหมดนะครับผม อ่า เปิดทุกทุกช่องการใช้งานจะมีจุกยางกันน้ำนะครับ ตัวนี้เราก็ยังเป็นคอนเซปต์ที่เราต้องกันละอองน้ำได้ทั้งหมดนะครับ ช่องชาร์จไฟบ้านก็เหมือนที่พี่ๆเห็นนะครับ ก็จะเป็นแบบแจ็คคอมนะครับ มีอะแดปเตอร์ให้นะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ สิบ กิโลนะครับ ชาร์จไฟบ้านเข้าแบตเตอรี่จาก ศูนย์ถึงร้อย ประมาณ ใช้เวลาอยู่ที่ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ สิบ ชั่วโมง นิดๆถึง สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ข้างในก็จะมีฟองน้ำกันกระแทกนะครับ บี เอ็ม เอส เราเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ ต่ออินเวอร์เตอร์ก็ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ มีระบบฟิวส์เบรกเกอร์นะครับ แต่ถ้าไฟเกินมันก็จะตัดนะครับ แต่ถ้ามีระบบอุปกรณ์ที่เราเสียบช็อตมันก็จะตัดนะครับ เป็น safety ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ขนาดไม่ใหญ่นะครับผม แล้วก็เหมาะกับ ใช้งาน แต่ถ้าอนาคตพี่มีตู้เย็นนะครับ พี่ถ้ามีตู้เย็นพี่ก็สามารถเอาตู้เย็นเสียบได้เลย ตู้เย็น ดี ซี หนึ่งตัวก็ของพวก แอปพิคู ก็แล้วแต่ขนาดลิตรนะครับ แต่คือพวกตู้เย็นเนี่ยมันก็จะเสียบช่องจุบุหรี่อยู่แล้ว ตัวนี้ก็จะใช้กับตู้เย็นอย่างเดียวอยู่ได้ประมาณ สาม วันสบายๆนะครับสำหรับ แปดร้อยห้า แอมป์ อยู่ที่เราตั้งอุณหภูมิอยู่ที่หมวดในการใช้งานด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่สนใจลูกค้าก็ทักกันมาได้นะครับผม แล้วก็ติดต่อได้ทาง ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม แปด เจ็ด หนึ่ง หก แปด หรือก็ Facebook นะครับ เป็นรุ่งเรืองทรัพย์บุญส่ง หรือก็ Facebook Page ก็กล่องพลังงานสำรอง Solar Camp Power Box Solar Camp ดี ไอ วาย นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม แปด เจ็ด หนึ่ง หก แปด นะครับ ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สำหรับลูกค้าที่ชอบตัวเลือกหลายๆแบบ ตัวนี้นะครับ เกิดท่านลูกค้ายังอยากได้ Solar Charger นะครับ อ่า ติดตรงนี้ ผมมองว่ามันยัง มันก็ยังติดยังสามารถ ชาร์จโซลาร์เซลล์เพิ่มได้นะครับ เพิ่มเงินอีกพันกว่าบาทนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้นะ เพิ่ม ตัวชาร์จโซลาร์เซลล์ได้อยู่ตรงมุมนี้ พอมองแล้วว่าเวลาใส่มันก็ปิดก็ไม่น่าจะติด แต่อินเวอร์เตอร์เนี่ยเราไม่สามารถเก็บไป ไม่สามารถเจาะบิวได้แล้วมันเต็มมันเต็มครับ ก็ใช้ข้างนอกนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ชาร์จโน้ตบุ๊กไม่ได้ใช้อะไรเหมือนที่ผมบอกนะครับ พัดลม ซื้อแบบนี้มาใช้ซะ หม้อหุงข้าวใช้แบบที่ผมอธิบาย หลอดไฟ ผมมีไปให้ มือถือเอาสายมาเสียบได้เลย เอาจริงๆแล้ว สามสี่ วันสำหรับคนเที่ยวถือว่าสบายนะครับ แบตเตอรี่ประกันสองปีนะครับ สนใจก็ทักกันมานะครับผมก็ มีหลายแบบเป็นตัวเลือกให้ลูกค้านะครับว่า อ่า เวลาที่เราท่องเที่ยวครับ มันก็จะเป็นความสะดวกสบายนะครับ หม้อหุงข้าว พัดลม หลอดไฟ ชาร์จมือถือ อ่า ชาร์จโน้ตบุ๊ก เสียบตู้เย็น อะไรพวกนี้ พวกนี้ พวกร้อยแอมป์นี่เขาก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้ไฟเยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ระบบความปลอดภัยก็เยอะนะครับ มีระบบต่ำตัดเต็มตัดช็อตตัดนะครับ แล้วก็หน้าจอปริมาณแบตเตอรี่นะครับ เวลาที่แบตเตอรี่ต่ำนะครับ จะมีเสียงร้องนะครับ ปี๊ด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 เตือนนะครับ ว่าแบตใกล้หมด ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ สายไฟซิลิโคนทั้งครับ ก็สนใจก็ทักกันมานะครับผม มีหลายแบบมากมายนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวเลือกสำหรับลูกค้า บางคนชอบทรงตั้ง ทรงสูง ทรงแบน ช่องเยอะ ตัวนี้ก็จะอยู่ในระบบว่าช่องเยอะ ช่องจุดบุหรี่มีสี่ ยู เอส บี มีสี่ ช่องแจ็คสอง สวิตช์ฝั่งนี้ควบคุม ยู เอส บี นะครับ เวลาที่เราปิดมันก็จะไม่ติด แต่ถ้าเวลาที่เราเปิดสวิตช์นี้เรา มันก็จะเป็นช่องควบคุมช่องจุดบุหรี่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ช่องนี้ก็จะเหมือนขั้วแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ต่ออินเวอร์เตอร์ต่ออะไรประมาณนี้นะครับ กล่อง hard case นะครับ น้ำหนักอยู่ สิบ กิโลนะครับ สำหรับ หนึ่งร้อยห้า แอมป์สนใจก็ทักกันมานะครับผม